อาบน้ำขัดขี้ไคล รอๆน้องโชคชัยนะคะนานๆจะได้ขัด <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะทางในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ วันนี้มาดูลูกชายคนเล็กอาบน้ำจ้าสวัสดีค่ะไปไหนมาคะ
สวัสดีครับ ไปมาสลับ
อ่า อาบน้ำให้ช้างน้อยก่อน
เขา เขาเฮ็ดไม่ดิต่างงาเขา เอาเลยวะ โอ้
ไปอาบก็อยากจะเล่นนะคะ <laughs> เวลาอาบให้บ่เคยได้ถูกโตจักเทียอามีมีแต่ อาเอาปากมารับ อยากเล่น
มาไปโอ้แล้ว โอ้ไปเอาบางนัดเกือบเป็นลมว่ะ ร้อน โอ้ตั้งแต่ตีสามหดเที่ยงเลย เที่ยว เที่ยวมีแต่อัดอัด มาให้เขาดิรถเขา
ถูถูเร็วๆถู ไอ้อย่าไปหาพี่เขานะพี่เขาตกมันนะตรงนู้นน่ะพี่เขาตกมันนะอย่าบอกให้เด้อ เลิกกลัวแล้วใหม่ๆกลัวเขา เอาใหม่ๆอันยานเขาห้องว่าสัน อันนี้เศร้าห้องแล้วเศร้ายานแล้ว อาบน้ำก็ต้องมัดไว้ได้จ้าบ่มัดบ่ได้ <laughs> หนี
ที่แม่เขาให้เขาพาไว้ งามันจาก
เนี่ยเนี่ยงอกมา ถูเร็วถูเร็วสิได้เกลี้ยงๆเร็ว
น้องมาหรือเปล่าวะ
มา อืม อุ้ยอุ้ยสิปีนต้นไม้แล้วตาปีนต้นไม้แล้ว ปีนต้นไม้แล้ว อู้อู้ <laughs> มวนคักเนาะเด็กน้อยอาบน้ำเนาะ โอ้ อ่าเย็นสบายนะคะช่วงบ่ายๆนะคะวันนี้ร้อนน้องโชคกลิ้งใหญ่เลย โอ้ตาเหนื่อย <laughs> ตาเหนื่อยเหรออ๋ออาบอีกดูสิคลุกคลุกขี้ดินคลุกขี้โคลนนั่น
มาแล้วนะ
น้ำเสร็จแล้วครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วป้าเออป่ะ กินต่อกินต่อ
เอา
โอ้เล่นเล่นเล่น โอ้เล่นโหนะแต่ทั้งจะเล่นทั้งจะจะกิน
เอา
นี่นะคะว่าช้างน้อย ขี้เล่นขี้คิงไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาลูกมามาเร็วๆ
เวียมาเวียมามามา มามามา มามา นี่นี่นี่
โอ้ยเด็กหน่อยอาบน้ำด้วยจ้าเด็กหน่อยอาบน้ำผลมุดไปแล้ว จ้ะคุณยายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งกดจับตะไคร้เพื่อรับคลิปใหม่ๆของช่องพังแม่คำแก้วด้วยจ้า วันนี้ก็มาดูสุดหล่ออาบน้ำนะคะอาบเสร็จแล้วครับผม อาบผมจะไป กินกล้วยแล้วครับวันนี้ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนค่ะ ยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ